สวัสดีครับ พบกับผมมาสเตอร์แจ็คนะครับ หรือว่าแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ก็เราจะมาวิเคราะห์หุ้นก่อนเปิดตลาดนะครับวิเคราะห์หุ้นก่อนเปิดตลาดนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นคำที่เราต้อง <coughs> เรียกว่า ต้องทักทายกันแบบนี้นะ นะ ใครที่ได้เข้ามาดูไลฟ์เมื่อวานนะครับ ก็น่าจะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> เรามาอ่านกราฟกันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้คือลดนะครับ ลดการถือครองหุ้นนะ ลดการถือครองหุ้นใช่ปะนะครับ เพราะว่าอะไรก็นี่ไง อย่างที่บอกนะครับ ที่เราอ่านกราฟกันคือว่าเซ็ตเนี่ยมันลงมาทดสอบที่แนว 1,311 เมื่อวาน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเดี๋ยว เปลี่ยนไหมเนี่ย ไม่ต่างเนาะ <coughs> เป็นสีเขียวแบบนี้ ลงมาทดสอบนะ ใน time frame เนี่ย 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถดีดขึ้นไปแล้วเป็นไซด์เวย์แบบนี้ได้หรือเปล่า อันนี้คือแนวทางที่ 1 แนวทางที่ 2 คือวันนี้นะ เปิดมาโดดแบบ เปิดโดดหลุดลงมาเลยอะโป้งอย่างนี้เลยอะมี 2 แนวทาง เพราะว่าคือ Market Maker เขาเก่งมากนะ คือเขาเอาลงมาที่แนววัดใจเลยครับ เอาลงมาที่แนววัดใจเลยเห็นปะเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีแนว เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยแนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหม แนวรับอยู่ตรงนี้ แนวรับอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อีแท่งนี้เนี่ย เมื่อวานนะครับ เมื่อวานมันก็ตอนบ่ายสองเนาะ ก็เอาลงมากระแทกโป้ง เทสดูว่ายังไง ยังไง ไหลไหมนะครับ สุดท้ายเนี่ย น่าจะคุยกันแล้วว่า งั้นเอาไว้แบบนี้แล้วกัน อยู่ๆแถบๆนี้แหละ แถบแนวรับเนี่ยแหละ ให้มันลุ้นดิว่า มันจะหลุดหรือไม่หลุดนี่ นะ <coughs> ถ้าอ่านนี่คือแบบมุมมองที่อ่านจากกราฟนะ คือแบบเอาให้มันอ่านยากๆอ่ะ ให้มันเดาเราไม่ออกว่าจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ คือ ขาลงได้เปรียบนะขาลงได้เปรียบนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็ ต้องมารอลุ้นกันครับว่า จะเป็นยังไงนะสำหรับ ตอนเปิดตลาดวันนี้นะแต่ว่าถ้าเรา มาดู indicator เนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็น indicator ต่างๆที่ เราใช้งานกันก็ บอกว่าเป็นขาลงนะ นะครับ ก็อย่าให้หลุดเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่อยากให้มันหลุดนะ นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูหุ้นกัน เดี๋ยวปรับกราฟปั๊บ ให้เห็นหน้าจอแบบเรียวๆเลยนะ อ่ะ มาดูหุ้นกันครับตัวแรกเอา ตัว ไหนดี CPO CPO นะครับ ตอนนี้เขาหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลุดเส้นค่าเฉลี่ยเรียบร้อยละนะครับเห็นไหม หลุดปุ๊บแล้วแดงมาแบบนี้นั่นหมายความว่า มีโอกาสที่จะลงมานะครับมีโอกาสที่จะลงมาที่53 บาท 50 สตางค์ นะครับมีโอกาสที่จะลงมาที่53 บาท 50 สตางค์ ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกำไรอยู่ขาย เนาะขายออกก่อนนะครับ ถัดมา PTT โอ้โห PTT ขาลงเนาะ <coughs> แนวรับนะครับคือ31 บาท 50 31 บาท 25 ลงมาแล้วนะครับ บางคน บอกว่าเฮ้ย มันลงมาถึงแล้วเนี่ย เราซัดเลย อันนี้ ไม่ควรนะครับเราต้องรอที่ว่า สัญญาณการกลับตัวนะครับหรือว่า indicator ในการเข้าซื้อก่อนนะครับ เนาะเพราะว่าคือถ้ามันมีสัญญาณมาด้วย มี indicator confirm ด้วยเนี่ยมันจะชัวร์กว่า นะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งคือแบบมันลงมาถึงแนวรับแล้วปุ๊บ มันก็ทะลุถูกไหมแต่ว่าถ้าเราไปซัดเลยปุ้ง ก็ มันมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รอก่อน รอสัญญาณ confirm สัญญาณ confirm ที่เร็วที่สุดก็คือแท่งราคา รอแท่งราคาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราโน้ตไว้นะครับว่าอ่ะ PTT เนี่ยมาถึงโซนที่น่าสนใจละนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดโซนนี้เรารอที่ 29.50 บาทนะ ตัวถัดมาที่แนะนำไปนะครับ เมื่อวานเป็นไงบ้าง โอ้โหเป็นไงล่ะ แจ่มแมวไหมครับ แจ่มแมวไหมเนี่ยพวกลงอ่ะ แต่ฉันจะขึ้นมองว่าไหมเนี่ย คือแบบ3เขียวแล้วนะ3เขียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค ตัวนี้ใครที่มี KCE ก็ถือต่อไปนะครับ ใครที่มี KCE ถือต่อไปนะ แต่ใดๆก็ตามอย่าลืมวาง stop loss ที่ 39.50 บาท ส่วนแนวต้าน 57.50 บาทนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรา suggest กันไป แอดไว้ใช่ไหมแอดไว้เอ้ยปิดเป็นลบ แต่ว่าแท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ถือต่อไปครับผม มีลบมีบวกเนาะมีลบมีบวก ปิดลบมาช่องหนึ่งนะปิดลบมาช่องหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ stop loss อยู่ที่ 4.20 บาทนะแอดไว้ตัวแนว take profit 4.98 บาท 5.20 บาทนะครับเอาตัวไหนอีก ตัวที่คนนิยมกัน BDMS ไหมโอ้ BDMS เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหม มันลงมาที่แนวรับนะครับ 26.75 แล้วเด้งนะครับ ถ้าเราดู time frame ย่อยลงมาปุ๊บเนี่ย มันมีสัญญาณการเด้งเห็นไหม เขียวเด้งปุ๊บก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ผ่าน 28 เนี่ย ยังอันตรายนะ ถ้าเรามาย่อยดูใน time frame เล็กๆ เนี่ยสำหรับ BDMS นะครับ ไม่ผ่าน 28 ยังอันตรายอยู่นะ นะครับ แล้วก็มัน2เขียวแต่ว่าเขียวที่2เนี่ย ไม่ทำไฮเหนือแท่งเขียวแรกเห็นไหม เนี่ยไฮของเขียวแรกอยู่ที่ตรงนี้ 27.75 แต่เมื่อวานเนี่ย เป็นเขียวก็จริงแต่ไม่ทำไฮเหนือกว่า นั่นหมายความว่าก็ยังไม่ใช่สัญญาณการเข้าซื้อนะครับ สัญญาณการเข้าซื้อวันนี้คือ จะเป็น2เขียวก็นับไฮตัวนี้ ไฮอยู่ที่ 27.50 บาทใช่ไหม ก็ต้องมีไฮเหนือกว่า 27.50 บาท ถึงจะไปต่อ <coughs> ถึงจะไปต่อนะครับนะ โอเคสำหรับใครที่ซื้อเข้าไปแล้วก็ 26.75 บาท เป็นจุด stop loss นะ ตัวนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นขาขึ้นนะ CPF CPF เนี่ย ใครที่มีหุ้นตอนนี้ก็ ขายทำกำไรออกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันชนแนวต้านนะ ชนแนวต้าน 23.50 บาทเนี่ย โซนที่เราให้ไว้นะครับ ก็ขายออกก่อน เนาะ เรามารอรับแถวๆ20 บาทนะครับคือตรงบริเวณ แนวรับตรงนี้เห็นไหม หรือ แถวๆ21 บาท ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ให้มันเป็นแท่งเทียนหน่อย อ๋อนี่ไงนี่ไง เขามีโอกาสมาปิดแคปตรงนี้ เนี่ยครับ 20 บาท 70 สตางค์เนี่ย มีโอกาส นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนเนี่ย มันก็จะมีเขียวๆแดงๆเห็นไหม เขียวบ้างแดงบ้างสลับกันแต่ว่า สุดท้ายมันก็ลงนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันการงงเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนจากแท่งเทียนเนี่ยมาเป็น ไฮเคนอาชิ แบบนี้ มันจะได้ดูว่าอ๋อมันยัง ย่อได้อีกนะครับมันยังย่อได้อีกเราก็รอคอยนะ โอเค เดลต้า เป็นไงบ้าง เฮ้ย เหมือนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์จะมาว่ะ เหมือนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์จะมานะครับ เนี่ยทะลุมาแล้วนะครับ ถ้าทะลุตรงนี้นะ มันมีแนวต้านโซนนี้ แนวต้านค่อนข้างแข็งแรงนะ ตรงโซนนี้ของเดลต้า เดี๋ยว ใส่เข้าไปอีกแนวหนึ่ง โอเค นะครับ 80.75 คือแนวต้านแรกก็คือแนวต้าน ตรงนี้ ถูกไหม แนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ 83.25 คือโซนนี้ โซนนี้ นะครับ ถ้าผ่านได้ก็นู่นเลย ลุ้นกลับไปที่ 95 บาท 50 สตางค์ ขอดูก่อน เอ้ย มีรายใหญ่เข้า มีรายใหญ่เข้าแบบนี้ ถือว่าโอเคนะ เดลต้า อ้าว ถือว่าโอเคนะครับ อิเล็กทรอนิกส์มา อิเล็กทรอนิกส์มา เห็นไหม มันมาพร้อมกันอะ เดลต้าฮาน่า เดี๋ยวไปดู KCE นะครับ KCE อุ้ย อ้าว KCE ไม่ใช่ เราต้องไปดูฮาน่าสิ เอาทรงเดียวกันครับ เหมือนกันเป๊ะ เพราะฉะนั้นก็ นึกอะไรไม่ออกช่วงนี้ โอ้ ฮาน่าสวยนะ <coughs> ฮาน่าสวยครับ นึกอะไรไม่ออกเทรด กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะ ช่วงนี้นะครับ นึกอะไรไม่ออกเทรดกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ ฮาน่า stop loss ไว้ เอาไว้ตรงนี้แหละ ที่เดิม แนว take profit เอาแนวนี้ 55ฮะ จากตรงนี้ ราคาปิด 45.50 ผมว่าพอได้อยู่นะ แล้ว stop loss ตรงนี้ Stop loss 5% ได้ 20% ฮาน่าสวยครับ ฮาน่าสวยนะ โอเคนะครับ เราก็เจอแล้วนะครับในสภาวะที่สถานการณ์โลกเป็นแบบนี้กราฟเซตเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ไปโฟกัสกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะ ไม่ว่าจะเป็น ฮาน่า KCE Delta นะครับ โอเค เสียงผมก็เริ่มแย่ละ ก็หวังว่าคลิปนี้ คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ